สวัสดีจ้า วันนี้จะทำเมนูอะไรเลยจ้า มีวุ้นเส้นจีนด้วย แฟนก็บอกมาว่าเดี๋ยววันนี้จะทำเมนูมดขึ้นต้นไม้ อะไรทำไมชื่อเมนูมันแปลกขนาดนี้ เมื่อก่อนน่ะหดหู่กับรสชาติอาหาร เดี๋ยวเนี้ยฉันจะเริ่มหดหู่กับชื่ออาหารแล้วนะ แฟนก็เลยพูดขึ้นมาว่ามันเป็นแค่คำเปรียบเทียบเฉยๆเอาหมูสับเนี่ยไปผัดกับวุ้นเส้นจีน พอเวลาคีบวุ้นเส้นจีนขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหมูสับติดมาด้วย มันก็จะเหมือนมดนะแล้วแฟนก็ถามอีกว่าคุณคิดว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนจากจับตะหลิวเนี่ยไปเป็นจับไม้ดีไหมฉันอยากจะเป็นนักร้อง นี่ก็เลยตอบแฟนไปอย่าดีกว่า จับตะหลิวเหมือนเดิมนี้แหละ ขนาดหายใจยังผิดคีย์เลย เสร็จออกมาแล้ว แฟนก็ถามว่าเป็นยังไงเหมือนมดไหมเออ เหมือนก็เหมือน แล้วแฟนก็ถามอีกว่าแล้วคุณล่ะอยากจะเป็นอะไร นี่ก็เลยบอกแฟนไปว่าอยากเป็น ซี อี โอ สาววัยรุ่นร้อยล้าน แฟนก็พูดขึ้นว่า แต่ฉันคิดว่าคนหัวไวอย่างคุณน่ะน่าจะไปเป็นตลกนะ
ขอบคุณครับ